โอ้โห ถึงแล้วค่ะสาขาบุญสัมพันธ์ สิบเอ็ด ตามมาเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจุ๋มจ้า จากบุญสัมพันธ์ซอย สิบเอ็ด ค่ะ หน้าตาดียอดขายเลิศ แจ้งเกิดชัวร์คว้าตั๋วไปญี่ปุ่นทั้ง store เฮ้
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้รางวัล ห้าพัน บาทนี้มามาครอบครอง เพราะว่าน้องๆทุกคนให้ความสนใจใน Express Champion โปรแกรมนี้มาก และช่วยกันผลักดันยอดขายของเราให้เติบโตขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืมค่ะ แล้วเรามีเคล็ดลับเด็ดอะไรยังไงคะมาใช้บริการลูกค้า
ก็ถ้าลูกค้ามาเราก็ทักทายสวัสดี ต้องการอะไรไหมคะ เราก็ยินดีให้ความช่วยเหลือเขา แล้วก็หาสินค้าโปรโมชั่นที่แรงๆมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ ก่อนที่เขาจะออกจากประตูร้านเราไป
อืมค่ะ อยากไปญี่ปุ่นไหมคะ
อยากไปอยู่ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ขอทองหนึ่งสลึงก่อนทำทำทีละ
โอ้โห
step <laughs> ก็จากที่เขาได้รับรู้ว่าได้รางวัลห้าพันเขาตอนนี้เขาเริ่ม speed ตัวเองเพื่อที่จะจบ period เขาจะมีทองหนึ่งสลึง ตอนนี้เขาเริ่มเอาผลักดันสินค้ามากขึ้น เติมเติมสินค้าขายกันมากขึ้น แล้วก็แนะนำลูกค้าให้ซื้อสินค้ากันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราให้ที่สาขาบุญสัมพันธ์ สิบเอ็ด นะคะ แนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ มัดค่ะ
เต้ยครับ
อีฟค่ะ
อ๋อครับ
เจี๊ยบค่ะ
วิวค่ะ
กิฟค่ะ
บุญสัมพันธ์สิบเอ็ดสู้เพื่อญี่ปุ่นช่วย
และนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งสาขานะคะ ที่เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราไปดูดีกว่าค่ะว่าเขาคุณอะไร
สวัสดีค่ะ กุ้งเองนะคะ สาขาบรรยากาศค่ะ ที่นี่มีบริการสุดเก๋และอย่างชาญฉลาดต้องบรรยากาศเท่านั้นค่ะ
โหยเลิศมากค่ะ เป็นยังไงคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้แชมป์ประจำสัปดาห์คะ
ความรู้สึกที่ได้แชมป์ประจำสัปดาห์นะคะ ก็มีความรู้สึกยินดีมาก ไม่คิดเลยว่า New Store อย่างบรรยากาศ จะได้เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ของอันดับแรกของการแข่งขัน Weekly Mission นะคะพี่
โอ้โห สุดยอดค่ะ อย่างนี้แล้วมีเคล็ดลับดีๆอะไรอะคะ
เคล็ดลับดีๆของสาขาบรรยากาศนะคะ อันดับแรก เวลาบริการลูกค้าลูกค้าเดินเข้ามา ร้านต้องโปร่งใสสะอาด ไฟสว่างพื้น หน้าเดินหน้าช็อป และมีเพลงผ่อนคลายสินค้าในการเลือกซื้อสินค้าเป็นระยะเวลาค่ะ
แล้วอย่างนี้นะคะ ในวีคต่อไปเนี่ยจะมีแผนในการเตรียมทำงานยังไงบ้างคะ
แผนในการทำงานของ week ถัดไปนะคะ เราก็จะเตรียมสินค้าโปรโมชั่นที่หลากหลายของ Express นะคะ เพื่อรองรับการเลือกซื้อสินค้าของชาวบ้านอากาศ ให้เต็มที่และมีพอเพียงค่ะ ญี่ปุ่นบ้านอากาศ New Store ได้แน่นอนค่ะ ไปญี่ปุ่นค่ะ
เจอตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวขอให้เขาแนะนำกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่า เอ เอ็ม ยี่สิบเจ็ดนะคะ สุวรรณีดูแลสาขาเขตสมุทรปราการค่ะ ดีใจค่ะที่ได้
ค่ะ
แล้วก็เรามีเคล็ดลับในการบริการ ก็คือน้องสาขาบริการอย่างอบอุ่น แล้วก็เป็นมิตรแล้วก็สนุกกับการบริการ
ค่ะ
สนุกกับลูกค้าไม่เครียด ทีนี้พอไม่เครียดปุ๊บ เราสนุกกับลูกค้าลูกค้าก็เข้ามาเข้ามาแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยอดขายเราก็บูมขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ ขั้นต่อไปคือไปญี่ปุ่น เราจะพาทีมงานในเขตของเราไปญี่ปุ่นให้ได้ค่ะ
อ่าพวกเราบุ้มกันหน่อย
สาขาวัดอากาศ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่นะคะเป็นเอ่ออีกหนึ่ง store นะคะ ที่เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ของเรา ไม่ทราบว่าชื่อคุณพี่อะไรนะคะ
ชื่อมนค่ะ เป็นผู้จัดการโตโยต้าบ้านโพ บริการสุดโก้ยอดขายโอโหค่าวินตลอดตลอดค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เอ่อเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ค่ะ
ดีใจมากค่ะ ดีใจกันทั้งสาขาเลยค่ะ
แล้วมีการเตรียมเคล็ดลับในการบริการยังไงบ้างคะ
ก็เน้นเติมของให้เต็มแล้วก็บริการดีๆอะค่ะจ้ะ
อยากจะฝากอะไรถึง store อื่น ๆ บ้างคะ
อ๋อ ฝากถึงพี่ป้อยบางวัวค่ะ ไม่มีทางแซงเราได้แน่นอนค่ะโตโยต้าบ้านโพสู้
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Express สาขาแพร่กษาใหม่ค่ะ เป็นสาขาที่ได้แชมป์ประจำสัปดาห์ด้วยนะคะ เราไปดูพี่น้องชาว Express สาขานี้ด้านในกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห มาถึงที่เลยวันนี้ขอแนะนำตัวหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอค่ะ store แพร่กษาใหม่นะคะใช้ไรสดใสใส่ใจบริการค่ะ
อืมเลิศมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้เป็นเอ่อแชมป์ประจำสัปดาห์ค่ะ
อ๋อ เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ใช่ไหมคะ ก็มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้เป็นแชมป์ใน week แรกของ เงินรางวัลของ Millie Mission week สามสิบสามค่ะ
โอ้โหเลิศมากเลย อย่างนี้เรามีเคล็ดลับอะไรคะ
เคล็ดลับก็จะมีเน้นผ่านโปรแกรมถูกต้องนะคะ แล้วก็ มีการผลักดันการเติมสินค้าตลอด ทุกสามกะค่ะ แล้วก็ เชิญชวน ลูกค้าให้สมัคร Club Card แล้วก็มีการเสนอโปรโมชั่น แล้วก็ผลักดันน้องนะคะ ให้มีลุ้นไปกับเรา แล้วก็มีความตื่นเต้นกระตือรือร้นที่จะทำใน week ต่อไปด้วยค่ะ
โอ้โห เคล็ดลับดีแบบนี้นี่เองค่ะ อยากให้ฝากถึง store อื่นนิดนึงนะคะ
ฝากถึง store ใกล้เคียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนิคมหรือว่าหนึ่งแปดสองแพร่กษานะคะ ไม่ ทำไม่ยากนะคะ เพราะว่าเซลล์เราก็ แสน up แสน up ทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ น่าจะทำได้เหมือนกับ store ของเรานะคะ แพร่กษาใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ โห วันนี้มาถึงที่นี่เลยค่ะ สาขาแพร่กษาใหม่ค่ะ วันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของพี่ area ที่สาขานี้ค่ะว่าเขารู้สึกกันยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ พี่แตนดารวีนะคะเอ่อในส่วนตัวแล้วนะคะ ตั้งแต่มีโปรแกรมของ Mission Sale ที่เราแข่งขันกันนะคะ ก็รู้สึกดีใจแทนกับน้องๆอะนะคะ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเอ่อหลาย ๆ สาขาในเขตนะคะ ก็ก็น่าจะมีแรงกระตุ้น หรือว่าสนุกสนานไปกับโปรแกรมนี้เหมือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็หวังว่าเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะคงนำพาของภาพรวมในเขตให้ชนะเขต North และก็ South และก็ area อื่น ๆ ท่านอื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอจะแนะนำน้องๆในสาขานะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยค่ะ
สโลแกนในสาขาเรานะคะ แพร่กษาใหม่ใช้ลายสดใสใส่ใจบริการ เฮ้